รูปปั้นพระ 1,250 องค์ อยู่ที่จังหวัดนครนายกกัน เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มากันที่พุทธอุทยานที่มีรูปปั้นพระ 1,250 องค์ อยู่ที่จังหวัดนครนายกกันตอนนี้ก็ลงมาจากน้ำตกสาริกาแล้วก็มาเวียนเทียนนะคะ ที่รอบพระองค์ใหญ่ก็จะเดินกัน สักประมาณ 3 รอบนะคะ เดี๋ยวไปเวียนเทียนกันจ้า
และที่ทุกคนเห็นกันอยู่นี่ก็คือ พุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์ที่จังหวัดนครนายกนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินเวียนเทียนกันนะคะ เราจะเวียนกันทั้งหมด 3 รอบ หรือใครจะเวียนรอบเดียวก็ได้นะคะ ที่นี่นะคะก็จะมีพระพุทธรูปอยู่จำนวน 1,250 องค์นะคะ ถือว่าเป็นแห่งเดียวในโลกเลยนะคะ แต่อยู่ที่ประเทศไทยของเรานั่นเอง นอกจากนี้ยังมีพระพิฆเนศองค์ใหญ่ให้เราได้สักการะบูชากันอีกด้วยนะคะ แถมอีกหนึ่งสถานที่ภายในพุทธอุทยานที่นี้นะคะ ก็ด้านในนี้ก็จะมีพระพุทธรูปเช่นกัน แล้วก็มีความงดงามมากเลยทีเดียว ใครที่มานครนายก อย่าลืมแวะมาที่พุทธอุทยานนี้เพื่อมาไหว้พระกันนะคะ